สวัสดีจ้าแล้วนะข้าสเกินกับลูกสาวจ้ามาหอดบ้านแล้วจ้า สาวเอียดีกระซื้อหยังมาแน่จ้ากันนี่ละจ้า มีกึนไก่ตับไก่มีผลไม้มีหมูจ้า อันนี้มีอันอะไรลูก ถ้วยที่กินไอติมจ้า ถ้วยที่กินไอศครีมจ้ามี noodle ค่ะ
Nej, makaron.
อ๋อมักกะโรนีค่ะไม่ใช่ noodle มักกะโรนีค่ะขอโทษขออภัยจ้ายาสีฟันจ้า แล้วก็อีหยังนะลูก ที่กินกับเบอร์เบอร์เกอร์จ้านี่บอกพริกจ้าพริกหวานจ้า พริกหวานค่ะพริกหวานไปร้านไทยมา ได้อยู่จ้าได้บอกฮุงหน่วยหนึ่งจ้ามีบอกฮุงเหลือบอกฮุง เดี๋ยวก็เลยซื้อมาจ้านี่กินกับไอ้กลัสนะคะ
Plåster.
โพสเตอร์ที่ติดแผลค่ะ
Pizza.
พิซซ่าค่ะพิซซ่า
Bacon.
เบ
Eller nej!
เบคอนนั่นแหละ ถูกแล้วเบคอน
Ja, just det. En burger.
น้ำปลาแดกค่ะน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้านางฟ้า
Frukost, frukost.
ไม่ได้โฆษณาขายได้จ้ะนี่กิน อะไร
Bearnaise.
แบมเนสซอสแบมเนสซอส เบคอน
Bacon.
noodle ขนมจีนจ้ะเส้นขนมจีนนะคะแห้งค่ะ ผัดใบกะเพราจ้ะใบกะเพรานะคะใบกะเพราจ้ะ ใบกะเพราสองค่ะ ยาสีฟันค่ะกุ้งค่ะกุ้งค่ะกุ้ง
What?
เออน้ำน้ำน้ำ
Korv!
เออโครมโคละเวะฮอทดอก
Ja, det är vallurarna.
ขนม จ้ะ
Ja, det är vallurarna.
มะเขือ อันนี้โซดค่ะกินกับพิซซ่า ขนอชูรสจ้ะขนอชูรสนะคะขนอชูรส
Ge mig den.
เออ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 น้ำแตงโมของสาวแยดิดค่ะน้ำแตงโมนะคะนี่ค่ะน้ำแตงโม สาวเยดิดจ้า
Kebab. Nej!
เจียวทอดจ้ะเจียวซื้อเจียว
Bacon.
เบคอน
Lemonade.
อันนี้ก็อะไร
Le lemonade.
น้ำซีทูน
Lemonade.
อืมอันนี้ที่ใส่เอ่อที่ของผู้หญิงค่ะ
Eh.
พอนอะไรนะคะ โปรติก <laughs> ที่ใส่ผู้หญิงเป็นเลือดจ้ะ
Tampong. Tampong.
น้ำยาล้างแผล
Tampong.
<laughs> ซื้อมาไว้ให้ลูกๆค่ะซื้อมาไว้ทั้งไม่ได้ทั้งลูกสเต็กค่ะสเต็ก โอ้ แม่ซื้อมาไว้เพื่อหมูสักสอง จะได้เป็น อ้าวมีอะไรบ้างเอามาเอามายกมาลูกยกมารีวิวช่วยกัน
Nej.
เอออันนี้อะไรคะ อันนี้น้ำส้มค่ะน้ำส้มน้ำผลไม้นะคะ เอาไว้ด้านหลังค่ะ noodle เอาไว้ด้านหลังนะคะ
Åh. Fanta.
เออ
Nej.
น้ำยูกุบน้ำ น้ำอะไรลูกปลาโรบะ
Blåbär.
น้ำปลาโรบะ ซิปค่ะซิป แคบแคบหมู เออเอาวางไว้ซ่อนกัน
Kola.
อุ้ยอุ้ยโคลาค่ะโคลา
Kola, kola, kola.
โคลา
Ost.
อูสอูส โอ้โคลา อูส
Bacon.
เออเบเกอร์
Bacon.
แตงโมของสาวเยดิดจ้า โคลเวอร์ ชิคลิง ตับไก่ ตับไก่ น้ำส้มค่ะน้ำส้ม
Salad. Chicken.
ชิคลิง หนุนยกมาสลัดค่ะสลัด หมูแฮมเบอร์เกอร์จ้าหมูแฮมเบอร์เกอร์
Woody. Woody. Pony.
เออ อืมอ่ายกมา กุ้งค่ะกุ้งกุ้งค่ะกุ้งกุ้ง อุ้ย อุ้ย กุ้งค่ะกุ้งโอ้ย
Ja.
แรก แตงโม ยังอีกแล้วลูกอยู่ไว้บ่
Macaron.
มักกะรุนนะ โคละ
Gurka.
ลูกะ ลูกะ เออทูมอสหมูค่ะหมู เส้นค่ะเส้นมักกะโรนีสลัดค่ะ ทูมอสค่ะทูมอส บักแตงจ้า
Glass.
กะลัสค่ะกะลัส นี่หนูปังค่ะ ขนมปัง เปลืดเปลืด ซอสกินกับไอศครีมค่ะ
Glass.
กะลัสค่ะ กะลัส
Mamma, får jag ha?
คะเนเกะคะเนเกะ
Jag måste ha en till påse.
โอเค นี่ไง อ่ะ นี่ยังอีกลูก มักกะค่ะมักกะชิปค่ะชิป
Smart.
เออทูมอสค่ะทูมอส แอปเปิลแอปเปิลกล้วยค่ะกล้วยอะไรลูก คิบบับเหรอ หมูคิบบับ เชิร์ตคิบบับ
Mm.
อันนี้ก็อะไรลูก เบคอนเหรอที่เขาหั่นแล้วเบคอน นี่ก็เบคอน กระเทียมจากกระเทียม เบคอน
Kebab.
อันนี้อะไรลูก
Kebab.
Röd... Mm. Jag kommer inte ihåg. Rödbetor.
อือฮะ
Rödbetor.
แม่ก็ลืมว่าอีหยังว่าเขาเอิ้นเชิ้ตค่ะเชิ้ต
Nu får du sluta baja.
เชิ้ตค่ะเชิ้ตสลัดค่ะสลัด
Jag vill ha en till påse.
สลัดค่ะ อืม
Mm. En till påse, tack.
มีอีกไหมคะหมดแล้วยัง
Nej.
แตงค่ะแตง อ่า เออ
Mamma, det är roligt.
อันนี้ โคบเพชรของสาวเอียดิด เอออันนี้ที่กินกับมักกะกับพะแนกแก อันนี้อะไรลูก อ่าสาวเอียดิดจ้ะของสาวเอียดิดจ้า เอ้ยพวกเราเลย อ่ะมารีวิวลูก
Mm. Citron.
เอออันนี้ซิทรูน
Men jag sa redan.
อืมบักนาวจ้ะบักนาว
Sallad.
เออสลัด อันนี้กะ
Lax.
ลักซ์ลักซ์ คูดิส
Wine.
ปลาไซมอนจ้ะ
Plommon.
พลุ่มหมุนเออพลุ่มหมุน
Nej, det där är inte plommon.
อืม
Det där är nektariner.
Jo. Det är plommon.
อันนี้ขนมปังฮอทดอกขนมปังฮอทดอก
Nej, det står nektarin. Det är min favorit.
Nej.
อันนี้ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์จ้า
Vad heter det här?
แอปเปิลซีนส้ม
Kan vi inte räcka
Vad är det här?
den där?
อันนี้ หอมใหญ่อันนี้หอมใหญ่ หอมใหญ่อันนี้อะไร ก็รุ่นหนูชอบมันโดนอะไรนะ
Kukamka.
อะไรเขาเรียกอะไรลูก
Jag tycker...
Chilinötter.
ชีนี่นดเหรอ หอมใหญ่ อันนี้พุททอติดค่ะพุททอติดค่ะ
Citron.
อู้สิทุน อันนี้แตงค่ะแตงกวา
Till påse.
หมดแล้วค่ะหมดหรือยังโอ้นี่ไง
Ah,
อันนี้หมดแล้วเหรอ
Ja.
อ๋อฮะโอเค หมดหรือยัง หมดแล้วเหรอลูกมา
Klockan
อุ้ยมีมาม่าด้วย ไทยไทยนูเดิลไทย นี่ มี noodle ไทย
Man kan inte se mig.
พร้อม มาม่าจ้ะมาม่าต้มยำกับมาม่าอ่ายำยำอืมอืม
Titi.
นี่ละจ้าสาวเย็นนี่ก็ไปซื้อของมาแล้วเรียบร้อยจ้านี่ละจ้าก็มารีวิว
Förlåt.
รีวิวให้ เอฟ ซี มึงจ้ามาสาวเยดีไปซื้ออย่างมาแน่จ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Kylskåpet.